มากินก้อยเสือนำกันครับพี่น้องมื้อนี้บื้อครับพอดีกับบ่าวถนอมครับมาหว่านปุ๋ยครับฝนตกมาหลอกกอกแกกมาน้ำฝนครับพี่น้องมื้อนี้มาก้อยเสือครับมื้อนี้
เออหว่านปุ๋ย มาครับ แต่ลมตกแกะกระเทียมไปก่อน
โอ้ก้อยเสือครับออกสีมันๆครับพี่น้องข้างหน่อย มาพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
มาเด้อพญามงคลกินบ่เนี่ย
อืม
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันฮอดสู้กูสุขคนครับ
ครับสุขเสมอมันเสมือนมันคือเก่าคิดพ้อซุมหมู่เจ้านี่ล่ะจังงูโค้งตามมา
สละละ
สละลา
น่ะ
<laughs> ว่าสิว่าเลียนแบบ
มาเด้อพี่น้องครับวันนี้
<laughs> ส่งเพชรทอง
มากินก้อยเสือนำกันครับพี่น้องวันนี้บื้อครับพอดีกับบ่าวถนอมครับมาหว่านปุ๋ยครับฝนตกมาหลอกกอกแกกมาน้ำฝนครับพี่น้องวันนี้
เออหว่านปุ๋ย บรรยากาศแดดร่มลมตก
ไว้ครับปัญญาพี่น้องกินในบ้านครับฝนตกลิ้นซ้ำแซ่ซ้ำแซ่ครับพี่น้องวันนี้
ครับว่าสิออกไปหน้าหั่นละแต่ว่าฝนตก
มาเนี่ย
มา แต้มเล็บครับซกเล็ก
มาพี่น้องก้อยเสือกันครับวันนี้เขาฮ้อนๆครับอุ่นไหมครับพี่น้อง
โอ้ย อัน
โอ้ฮ้อนครับแมวสีหนึ่งไม่ครับพี่น้อง
คือพ่อ บ่าวเมืองอุดรเนาะบ่าวหยังก่อนล่ะ
ว่าเสียปั๊ม
เสียปั๊มเมืองอุดร <laughs> กันเรื่องซกเล็กกับเรื่องกระเทียมนี่เราถึงนะ
บักพริกนี่ละเล่า
มาได้เสียปั๊มเด้ออยู่ไสเด้อนี่ส่งของอยู่ไสเด้อนี่
มา
รวยไปสิรวยแล้วล่ะเนาะมาแบ่งกันใส่แหน่
เราลูกมันแต่ละเทียได้บ่แม่นน้อยๆแล้วว่า
เออ
มาเสียปั๊ม
มาบ่ท่วมจักเทื่อ
เสียเปียครับ
มาโทมอ้ายบ่าวถนอมนี่ก็มาเลี้ยงอ้ายบ่าวถนอมอยู่ดอกเสียกรบกวนอยู่
มาก้อยเสือครับเนี่ย
มาครับ แต่ลมตกแกะกระเทียมไปก่อน สิกินบ่ทัน มาปุ๋ยพุทธนะทั้งกินน้ำก่อน
ว่ากินแล้วหมดก้อนเนี่ย
<laughs> ซ้ำลูกแดงว่าบ่ไปรถพุทธนะทั้งเว้าวันทางนี้ถนัดทางคุยวัน
โอ้ก้อยเสือครับออกสีมันๆครับพี่น้อยข้างหน่อย
โอ้ย บ่ว่าแต่คนเนาะแมลงก็อยากนำ
หอมไหม
ใส่ซ้อนได้พี่น้อง ขอโทษเด้อบ่แม่นดัดจริตเด้ คันพ่อเฒ่าก็ลูกเขย
สดเลย
จำรถพ่อเฒ่า ลูกเขยถนัดทางสด
ว่า
อันนี้นะบ่าวกับลุงได้นี่ <laughs> น้องกับพี่อ้าย
มาพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อะไรฟาร์ม
โอ้ครับพี่น้อง
พริก เป็นไง
คือพวงลาบงานกินดองไหม
ไหว
ลาบเทละกะมังไหม
เว้ย
ตอนใหญ่ๆเนาะ
เรียก
ฟักกับบ่แหลกมันมีดบ่เข้า
เฟื่องฝ่าวแขกเอิ้นตัวนั้นก็หมดตัวนี้ก็หมด
ฝั่งนั้นไทยแขก ส่วนหนึ่งลงไปแล้วส่วนหนึ่งข้าอยู่แขวพี่บาทนี่โอ้ยดึงกันทำกันแล้วก็ปลาถึกเบ็ด
ตอนเรียนหลอกล่อเจ้า
หมู ถ้าสิลุกไปก็อย่าอายเขาเจ้ากลับมาอย่าบ่ทันหมู่
ซ้ำจักกะเยอะเห็นบ่ โอ้แซ่บครับพี่น้อง ออกสิมันๆหวานๆหน่อยครับเพราะว่าติดเสืออย่างน้อยเด้อพี่น้อง มามาพี่น้องมา มาเด้อพญามงคลกินบ่เนี่ย
โอ้ มาเด้อพี่น้อง FC ทั้งหมู่บ้านชลดาน ลืมชื่อแล้วล่ะ เพื่อนยังบ่พ้อกันอยู่บ่กี่มื้อนี่ ฝากขอบคุณใจหน่อยนะเด้อให้285มา น้ำซ่า285 <laughs> มาขวดนึงมากินกับบ่าวปุ้ยละเพื่อได้แก้เมื่อย ยามหว่านปุ๋ยแล้ว
น้ำองุ่นพิเศษ
น้ำชาน้ำชาชาแก่ เราเบิ่งประจำ
บ่
หน้ายามใดขึ้นฮอด บ่าวปุ้ย แฟนพันธุ์แท้อีหลีเบิ่งตลอด
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเพิ่นอยู่ไสจังหวัดนนท์ติอยู่ไส
เราอยู่หมู่บ้านชลดาอยู่ซอยเดียวกันพญามงคล
บ่
บ้านเดียวกับพญามงคล พี่นัทก็เบิ่งดีเด้พี่นัทตั้งเหลือท่อน เพื่อนบ้านของคุณมงคล ลุงนัท เรื่องพี่ไม้ คนพี่ไม้ เฮ็ดงานโรงพยาบาลแต่ตอนนี้เราเกษียณแล้วล่ะ เบิ่งตลอดด้วยกันนั่นก็ได้ สุดยอดด้วยกัน เสือส้มหลายครับแฟนคลับ FC บ่าวปุ้ยนี่
เสือซุ่มบ่
เสือส้มหลาย ไปใส่ ขนาดโดนๆข่อยมาตอดเทื่อนึงเอ้าว่าซั่น เจ้าฮู้จักกับบ่าวปุ้ยจังได๋เอ้าโอ้ยข่อยก็อายมันซะดอก <laughs> ข่อยบ่ว่าพี่อายเด้อข่อยว่าอายมัน
คนลางคนก็เห็นบ่าวถนอมลง <coughs> อัน มันว่าย้ายบ้านนะพี่น้องไป มันนี่เพราะว่าเราก็อายุหลายแล้วครับเพิ่นอยากมาอยู่บ้านเฮา
อยากอวยอยากอวย
แม่น มาสร้างมาแปลงครับ ว่าอยากได้คือว่ามีพี่น้องทางคุณก็ติดต่อบ่าวถนอมเด้อพี่น้องเด้อว่าเรามีเบอร์โทร แต่สุดท้ายเราสิบอกเบอร์โทรอีกต่างหากครับพี่น้องมื้อนี้เฮียนเล่าหลังงามๆเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราอยาก
เสียดายอยู่แต่ว่ามันซุมื้อนี้มันคนหน่อย
แม่น จำเป็นเนาะ
คนหน่อยก็ทีคนหน่อยก็ทางคนหน่อยก็มรดก
จำเป็นครับ มาอยู่บ้าน เบิ่งยายเฮียนยายก็อายุ70 80 90แล้วล่ะพี่น้อง
บ่น้อมก็อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิได้กินเงินเดือนผู้เฒ่าแล้วจะฝากรัฐบาลไหมให้ไปยัง เท่าใดก็เพิ่นตั้งไว้มัน 3,000 เลยเท่าใดก็ได้ <laughs> เงินผู้เฒ่าก็สิพอรอดอยู่ดอก
3,000 อาจจะได้เป็นบ่บุ
ผู้ที่เป็นก็ดีเบิดละฝากไว้
แม่น มาบ่ต้องเป็นหยังพี่น้องมันกินมันอิ่มก่อน
ขึ้นครับต้องมาตกบ่แห้งฝอยๆ
เป็นได้ยำยากที่ขึ้นโยกหน้าโยกหลังกันน่ะ อย่าบอกได้ว่า
ลืมบอกตอนระวังหันน่ะ
วางเลย
อ้ายสิมากินน้ำฟักแหลกๆนะ มันเฒ่าแล้ว
ฟ้าว เครื่องมีดบ่เข้าพี่น้องเอ้ย
บัดที่นี่บัดสุกแล้วเพิ่นเอิ้นบ่มันสุกบัดปรุงแล้วเพิ่นเอิ้นมาแม่อ้ายบ่ บัดทีนี้มันก็ เห็นบ่ได้ยินข่าวยุ่นน่ะ ลูกศิษย์ค่าข้อยุ่นน่ะ
อืม
ดูแต่ได้บัดหาสินค่าข้อนี่ตกข้าวนี่เฮ็ดเป็นข้าวนี่แห้งไหน หายใจบ่ทัน
อาจหลอดลม
<laughs>
ทางนี้ว่าอยากชวนเข้าดีๆจูงเขาในปากไม่ได้บีบของเน่าหาดรางเอี่ยมอากไปเลย
อย่าต่อดากเลยเตี่ย
ไหว
<laughs> อาปากลาด มาฟังสลามได้เถอะ
ไหว ไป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 เขาทำเขาทำเขาทำมา เสียฟาดดากเด่นด้งหลดบีบเน่าหาดหลังเอี่ยมอากเลยเนาะ
กินได้ถือใจพี่น้องแซ่บน้ำคือมาปุ๋ยแต่กินกับเบ้าน้ำก็ยืนหนาวยืนหนาวอยู่หั่นล่ะ ไปเรื่อยๆ <laughs> แต่มากินเป็นนู่นน้องกันซะดอก มื้อนี้สาวปุ๋ยเราพัก
เก็บเห็ดล่ะ
เพราะเมื่อย
มากินเป็นหมู่แล้วกินจนอิ่มหมดแล้วพี่น้องเลย
กินอีนี้แล้ว
อืม
กินหน่อยก็กินกินหน่อยก็กินเข้ามา กินหน่อยเขาก็บอกพื้นนั่นเขา
อืม
มันกินเขาลำกูต้มวันว่าดิ
อืม
แต่เสียมาซื้อ
ว่า
ไปหมดล้วนบาดนี้ มันเฮ็ดหน่อยบอกมันหามาอีกมันหน่อยโพด
อืม นั่นแล้วกินลังเทียมันคุ้งเหนียงเลยจี
ให้สมเขาบอกเพิ่นนะไปเสียน้องเขาเขาว่าโอ้ยมันจะไปใส่มันกินเขาอยู่นี่มันมือวันว่า
คำเดียวก็บอกเลยจี
ครับเดี๋ยวก็บอก
ไปรุ่นจะได้สีเขาไหมบ่จี
ทำสุดนี่น้อมเด้อพี่น้องเด้อ คือว่ากินเขานะครับบ่กินนี่คือบ่กินเนี่ยอย่าไปซิม
อ่า
คันซิมนั่นเป็นคารถบานโอ้ยมันสิไปใส่วันมาตุลุอยู่นี่เบิดมื้อว่าได้บาดเนี่ย
อ่า แต่ซิมคันแท้หน้าตอนเดียวจริง
คันบ่อิ่มนี่บอกมันหามาให้กินไหนๆมันก็สิได้เว้าเพิ่นอยู่เลยล่ะเฮากลับ
อ่า แสดงว่าเราสิใส่จนพอแห้งแล้วพี่น้องยังสิกลับ
เอาจนเหงานะ มันก็เว้าพื้นนำก่อน บอกให้มันเว้าถือกันนะที่เขาบอกมันเว้าบ่ถือ
ฮ้อนครับพี่น้อง จะหมดบ่คือ
บ่จะดอก
อืม
อัน ลงสีมันเครื่องโม่บ่ดีก็ต้องค่อยๆบดตัว
ถ้ามันติดเกลือน้ำจักหน่อยพี่น้องมาเลย
กินแล้วจะหัวใจกันแห้ง
อืม
พี่น้องสิเห็น
อืม สิ้นพ่อยเลย
ถืองวดเจ้าได้มื้อนี่
ทางเราเอ็ดไปแล้วมัน มาน้องกูโคกมาเนี่ย
อันแม่ค้าสาวสวยคือเก่าบ่
พูดดีจ้ะ
มาขายดีตัว
น้อง นี่ครับเวลาทางบ้านนาเล่า เยซูหมดแล้ว
มันพี่น้องเห็นนั่นก็คือหลังงานยายหนอม ข้างหลัง ในนั่งอยู่นางท่านบ่าวปุ้ย อนาคตก็จะมาอยู่นี่ล่ะย่ำเฒ่าย่ำแก่นนี่ก็เฒ่าแล้ววะ
เฒ่าไปอีกก็ดี
<laughs> จำเบียกกะลักเฮือนบ่คือหมู่ดอก นั่นก็สั่งโดนแล้วล่ะปวดกินไปแน่แล้วล่ะ สิสำรุงแน่อยู่ แล้วพี่น้องมาเยี่ยมมายามสะดอกว่า เก็บเห็ดใส่วัน
ทางข้ามแก้ว
โอ้ไปหอดคำคนเดียว
ยโสจะมานอนบ้านเจ้าเพียง
จากว่าปีด้วยครับ <laughs> ว่าปีปทุมครับ
120นี่125 กิโล
ไปกลับด้วยขาเดียว
ขาเดียว
โอ้ ไปกลับ250
มา
โอ้ย <laughs> เก็บเห็ด250 กิโลครับ
ใจรักครับ ครับ
ขาอยู่
ด้วย ขนาดบ่คอยบอกได้พี่น้องเมียเรา อิ่มไปเจ้านั่นอิ่มมาเรียกคอย
อิ่มทั้งหมดทั้งกินด้วยกันนั่นก็ได้
บาย
อ๋อเดี๋ยวเฝ้าล่ะอีกคำหนึ่ง
อ้าว <coughs> ผู้บอกก็บอกไปผู้กินก็กินไปพี่น้องเลย สุดยอดครับออกสีหวานๆมันๆอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันติดเสือจักเล็กจักน้อยครับถึงในครับมีครับพี่น้องพวกตับพวก แต่ว่าเคียงกินไม่น้ำครับพี่น้อง
ค่อยเรามีมันครบอยู่มันสร้อยขาด ถึงตอนนี้ก็สร้อยขาดอยู่
เอาแล้วคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสู้คุณสุขคนครับคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีความสุขเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรืองครับ
จูจีอย่าลืมั
สวัสดีคร บ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
จิ้วๆ
โอ้
คืออย่าบอกจิ้วๆด้วยนะนี่
<laughs>